สาคูครับผม สวัสดีครับ น้องสาคูวันนี้กำลังจะกินยาครับผม กินยาหลังอาหารครับน้องสาคูใกล้สิหายแล้วครับ นี่น้องสาคูอัปเดตอาการให้เมืองครับ โดนหมาใหญ่กัดอู้ สี่ห้าหกแผล ใกล้สิหายแล้วแผลแห้งเบิดแล้วทั้งนี้ก็แห้งแล้วแห้งแล้วครับน้องสาคูใกล้สิย่างได้แล้วครับ ใกล้สิกลับมาย่างได้เป็นปกติแล้วครับ เอาคุณอาคุณอาอุ้ยอยากเศร้าแห้งอยากเศร้าแห้งสิกินยา ไอ้ล่ะสิกินยาอยากเศร้าแห้งสิลูกเอาพี่โคกเอายามาเร็วๆเอายาออกมา มุนเบิดเหรอ มียาหยังแน่นี่นะมึงน้องสาคูกินยาอีหยังแน่อามี
ว้าย
ยาลดบวม แก้อักเสบนะมึงอันนี้เด้อีหยัง
เออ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 
อันนี้อีหยัง
เออเออ
อันนี้ก็ยาลดบวมแก้ช้ำแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ยาลดบวมแก้อักเสบกินเบิดแล้วเรียบร้อยน้องสาคูมักหลายกินยาปานว่ากินขนมแซ่บแฮงเอาแกะยาเม็ดนี้ให้น้องกินบ้างดู เท่าไหร่เอาเม็ดนี้ก่อนเอาเม็ดนี้ก่อน เร็วๆน้องถ้ากินยาอยากอยากอยาก อยากแห้งอยากแห้งอยากหายหรอครับน้องสาคูอยากแล่นหรอครับ เร็วๆน้องสาคูอยากกินยาหรอครับพี่โคกเร็วๆแน่ พี่โคกโอ้ยบ่ทันใจโอ้ยบ่ทันใจโอ้ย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 อยากกินยาโอ้ยอยากกินยาอยากกินยาอ่ะอ่ะอ่ะลุกขึ้นกินยาดีลูกลุกขึ้นอ่ะ เอาเอาให้น้องให้น้องกินดีๆเออเก่งครับเก่งครับเก่งครับผุนคั้นน้ำควมทิมแล้วเรียบร้อย
งานไม่ลองหมดเลย
เห็นน้ำบ่ได้มีน้ำมีแอร์มีพัดลมอยู่บ่งไหนบ่หันต้องมีสาคู
นึกว่ายาอันนี้กินบ่
กินแกะออก แต่ว่าตัวนี้กินบ่ดีปานใดว่ายามันมันจืด <laughs> แต่ก็กินได้น้ำเบิดล่ะ น้ำเบิดล่ะ ไหลกินน้ำจิลูก เร็วย่างย่างมึงดูย่างมึงดู อ่ะย่างย่างมึงลูกย่างมึงเว้ย
อืม
เอาให้กินมึงมันกินบ่ ตัวนี้ยายารสจืดกิน กินบ่ ไข่ เอายัด ตีปากยัดลงคอ <laughs> โอ้ยเห็นน้องแห้งหลาย มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวสิยัดเอง เอาจับไปมึงจับถือกล้องมึงอย่ามือบังอย่ามือบังกล้อง <laughs> เออเออ มึง อึมจิป้อนยาหมาน้อย อึบอึบน่าจิ้ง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  เอาขวดน้ำมาเทใส่ถ้วยให้น้องดู เดี๋ยวถ่ายกินน้ำกับพี่โคกันลูก เว้ยน้ำน้ำน้ำอยู่น้ำอยู่ในอัน น่ะในขวดในในตะกร้าในอันตะแกรงมุมน่ะ หากินน้ำก่อนครับ หากินน้ำก่อนครับ กินยาครับกินยาแล้วจะกินผลไม้บ่ลูกหลายกินเงาะหรือกินมังคุดครับ กินเงาะหรือกินมังคุดครับ เออเทลงจักหน่อย อันโยกมาทางนี้พอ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  เออ เออไปไปเอาโจกเงาะมาหน่อยนึง โอ้ โอ้ย นี่ยังนี่บอบอให้อาบลูกแผลสีแผลสีอันเปียก โคเอาเอาเงาะในตู้เย็นมาหน่วยนึงแล้วก็เอามังคุดอยู่ในผ้าขาวมาลูกนึง น้องสิกินบ่ เออในถุงจกมาเอาลูกแดงๆเด้อถุงข้างล่างนั่นแหละซ่องมั้ง โอ้บ่บ่อาบลูกบ่อาบบ่อาบให้แผลหายก่อนลูกแผลหายก่อน พุ่นน่ะ ขันใจมาหลายมันก็สิหัวมุดตินี่ เร็วพี่โคกสิเอามาเงาะมาให้กินเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ยโอ้ยหลายอยากกินเงาะหลายอยากกินเงาะหลายอยากกินมังคุดครับ มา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  มึงมึงนี่หลายกินบ่นี่ลูกอันนี้เงาะนั่งลงก่อนลูกนั่งนั่งเอออันนี้เงาะอันนี้มังคุดนี่ไอ้หลายสิกินอีหยังเดี๋ยวจะเฝ้า อันนี้มังคุดครับ อันนี้เงาะไอ้หลายสิกินอีหยังเอาเลือกเอาเอานี่ เลือกเอาสิกินอันใด กินอันใด มื้อนี้สิกินหยัง
มันโคมเป็นบางหู
เร็วๆเอามือเอามือเอามือจับมือจับนี่ไอ้หลายสิกินหยังลูกกินหยัง กินอันใด กินอันใด เออหลายกินเงาะนะลูกโอ้ หลายกินเงาะเอาพี่โคแกะเงาะให้น้องกินด้วย แกะแกะอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้บ่แซ่บเมื่อวานกินแล้วมันส้ม บ่เงาะมันหวาน พอพอแต่มึงมานี่มานี่ เดี๋ยว อะลูกอะ เงาะครับอุ้ยกินข้าวอิ่มแล้วสิกินบ่ล่ะเนี่ยกินน้ำหวานมากินดีๆนะแม่โอ๊ย นั่น เอา นั่น เล่นเด้บัดนี้เล่นเด้บัดนี้ บ่ให้กินอีกเด้บัดนี้เอา มันอิ่มกินข้าวอิ่มหันนี่เนาะ
มาง่ายคือกันพ่อน้อง
เอาเอาเก็บเก็บไว้อันเก็บไว้ให้มันกินอีก พอละมันน่าสิอิ่มแล้วล่ะอันนี้เก็บไว้
กินข้าวแล้ว
มันจะกิน มันน่ะมันกินยามเว้นมันสิกิน มันอิ่มเขาแล้วรอให้แม่แกะให้หยังฮะรอให้แม่แกะ รอให้แม่แกะให้หยัง งูบ่บักเงาะนี่ซื้อมาจากบาทนี่ <laughs> ฮะเงาะซื้อมาจากบาทนี่เสียดายเอากินกินกินเร็ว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 
พักเลยอ่ะ
อ่ะลุกขึ้นก่อนเร็วลุกขึ้นก่อนเร็ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนน้องสาคูอัปเดตให้มึงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวน้องสาคูพักผ่อนก่อนครับ สวัสดีครับผม
คู่หมูสับ มาคู่หมูสับ
สวัสดีครับ สาคูครับครูครับ